เฮ้ยทำไมไอ้นี่กูมันไอ้นี่อ่ะ
ไป
ป่าของกูมันทับกับ แบบตำแหน่ง top lane อะคือเฮียอะไรวะเนี่ยเวิร์ก เดี๋ยวนะทำไมเสียงเกมกู bug เนี่ยเชี่ยแล้วแม่งออกไม่ได้ไอ้เชี่ยเสียงเพลงเสียงแบบตอนกด play แม่ง bug ไอ้เชี่ยแม่งมันหลอนหูมันหลอนอยู่ในหูกูตอนเนี้ยโอ้โห โอ้โหไม่หยุดเลยเหี้ยด้วยโอ้ โหโอ้โห โอ้
โดนโดนโดนไอ้เหี้ยแม่งจะกับ skill เซเลฟีเลยไอ้เหี้ยตัวใหม่ๆไม่งจะมีแต่อย่างนี้จริงเหรอวะ
เฮ้ย โอ้ยกระตุก one two three four ยังไม่ four four กูต่อได้กูต่อได้เอาให้หมด ได้แฟดด้วย ไม่ใช่เสียง UI เสียงเอฟเฟกต์ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ <laughs> เช็ด
กูเอาอะไรก่อนดีวะ ดูเด่นหรือมากิเนตดีวะ
โอเคแม่ง hitbox โดนด้วย
เฮ้ยอยู่ดีๆอยู่ดีๆ เกมกูก็กระพริบจอ
เอาแล้วไง เย่ เวลพิวไง พอละได้ดัก
จะเอาป่ะ
แม่ ได้ดาคาเวกันคุ้มละ โอ้ยเชี่ยในหูไอ้สัตว์ voice in my head แม่งมันบอกไม่หยุดเลยว่ะ ทู ไอ้เชี่ยนับผิด
ผมรอนี่รถถังให้แล้วกัน
นี่ไงอยู่นี่ไงเหี้ยแม่งมาจากไหนวะ คลิป
มันมีอันติยังวะวิ่งเวล5เมื่อกี้
รอคลิปดันมาเนี่ยแหละเหี้ย เนี่ย มาตรงนี้ก็พอละ happy นี่มึงมั่วละ แหมเหี้ยกูยังไม่มี ulti นะกลับละ ทาดา
อุ้ยรถถังรถถัง
เฮ้ยรถถังโอ
เอ้อเรียบร้อยอ่ะลบเยอะเลย
โอ้ยเสียงในหัว Them talk to me วิ่งไป อ้าวแฟดหนีเฉย โฟ ตูรูตูตู ไม่ได้ละ ไอ้กูเอาดาคาเวทหน่อยก็ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหวาดกูหวาดกูหวาดกู เดี๋ยวเหี้ย
โอเคกลับบ้าน
ไป กลับมากับไอ้ เพื่อนเรากำลังลงมาเดี๋ยวตรงนี้แล้ว
โอ้ ฟิน
วิมีติ
เฮ้ยแป๊บนึงกูตอบแชทอยู่โอ้เล่นมือเดียว เละ เนี่ยขนาดเล่นมือเดียวนะ ตีตีตีป้อมทีตีป้อมที
ตีไม่ถึงว่ะ
ไอสัตว์เลย กลับไม่ได้ล้นคีบใหญ่ โอเคกลับละ เย้ เสียงหว่องไม่หยุดเลยว่ะ บอกเลยแม่งก็เป็นการเล่นแอลที่แบบหลอนหูที่สุดที่กูเคยเล่นมา โอเค โอเค
มังคอนมังคอน
มังกรอ่ะไปกูไปไม่ได้ว่ะคีบดัน เมลอยู่นี่ เอาได้นะ Four four มาแล้ว Four up เมียแม่งมั่ว เมียแม่งไม่คิดจะหลบ skill กูด้วยซ้ำไอ้เหี้ย reflex ช้าชิบหาย ขออนุญาตซูม เฮ้ย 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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ว้า
อะไรอะอะไรอะไอ้เหี้ยกูเห็นอะไร
ไม่โดนสักนัดเลย เหี้ยพอคนมันใกล้ตายเอวมันจะพิ้วเว้ย
เหี้ยกูเห็นอะไรกูเห็นอะไร กู slow ให้ด้วยนะไอ้เหี้ยกูใช้ E slow ให้แล้วนะ
เย้ยมันเอวพิ้ว ล่าสุดเซตอยู่ไหน
ไม่เห็น
โอเคงั้นกูก็อยู่ในอันตรายละ
เดินเช็คให้ละว่างว่าง
เอาได้นะถ้าล็อกได้เอาได้ แฟดเลยว่ะ
แปดแปด
ออฟโก้ นิ่งเลย เนี่ยชิวๆตานี้บอกแล้ว กูช่วยแล้วก็กูชากูช่วยได้แค่นี้จริงแหละ <laughs> ไปละ
อะไรวะนี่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 
เล่นอะไร
เล่น L อยู่ครับ
อ๋อ
คือคุณชาเขาเล่น LoL โหมดปกติเว้ยส่วนกูเล่น LoL แบบ บัตรแบบมีเสียงเอฟเฟกต์วอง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 เต็มหูกูเลยเว้ย
สื่อไปกดดู skill ไงเหี้ยเรียบร้อยเลย
มึงเล่นตัวเฮียอะไรเนี่ยมันวองวองวอง
จริง ไม่ใช่เว้ยคือตอนกูกดกดเริ่มกดพร้อมอ่ะ มันจะมีเสียงแบบวองเหมือนแบบรอคนกดด้วยแกด้วยใช่ปะล่ะแล้วพอดีกูกดปุ๊บอะเสียงแม่งบั๊กเว้ยตั้งแต่หน้าล็อบบี้เลยเว้ย
โอ้
แล้วแม่งหลอนหูกูตั้งแต่ต้นเกมเลยเนี่ย
คุณดูชอบนะ รับไปฟังหน่อยไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย ASMR อันนี้ ASMR นะ อุ้ยแฟด เฮ้ยชิบหายแล้วบวกกันเหรอ ไอ้เหี้ยกำลังจะกลับบ้านเลย
การกินเหล้า
ไอ้เหี้ยหนักจริง ชิบหายกูละ ไม่ตายเว้ย
ไส้แตกเกม
โอ้ยเหี้ยเกือบ
ดูเลือดกูไอ้เหี้ยเลือดกูก็เหลือเท่าเพจไอ้สัส
เฮ้ยออกไออีเลยดีกว่า เกมแม่งยังนำ เหี้ย
อะไรครับเนี่ย
ตอนนี้กูแบบ ASMR ไม่หยุดเลยว่ะ
ชอบอ่ะดิ
ชอบเว้ยโอ้โหแม่งโคตรหลอนหูเลยเว้ย
งง งงงง
แบบมีน้ำในหูอ่ะไอ้เหี้ย อ่ะจบแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยเร็วซะด้วย
Cruel, cruel world, must I go on? Cruel, cruel world, I'm moving on. I've been living too fast, I've been living too wrong. Cruel, cruel world, I'm gone.